สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monse the Fae นะคะ ขอฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรายการแต่งหน้าไปไหนก่อน แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้านะคะด้วยลุคของ แบล็คไชน่า นี่เลยค่ะ
แบล็คไชน่านะคะคือเซเลบริตี้สาวนะคะซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยเป็น stripper มาก่อน stripper ชื่อดังมากๆเลยหุ่นเขาเนี่ยคือแบบอื้อหือบาลาฮึ่มบึ้มบึ้มมากซึ่งเราค่อนข้างที่จะชอบทรงผมแล้วก็หุ่นของเขามากๆเลยแล้วก็การแต่งหน้าของเขาในยุคนั้นนะคะจะคล้ายๆกับนิกกี้มินาจนะคะ
ยุค 2012 นี้เขาค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยเพราะว่าเขาได้เป็นแฟนกับไทก้านะคะแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังในค่ายเดียวกันกับนิกกี้มินาจนั่นเอง ซึ่งเขาได้มีลูกด้วยกัน1คนค่ะหลังจากนั้นก็ได้เลิกลากันไปและไทก้าก็ได้ไปลงเอยกับไคลี่เจนเนอร์นะคะแล้วก็ยุ่งเหยิงมากค่ะเรื่องมันวุ่นวายเอาละค่ะเราก็มาเข้าสู่เรื่องแต่งหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะเหมือนแค่ไหนดูกันเลยค่ะ
Red Lights killing it.
Who is it? You saucy. Who is it? You saucy.
Surfer.
I'm finna run that shit up. Ay.
I'm finna run that shit up.
Ay. Banging like a drum. Banging like a และนี่ก็คือ Finish Look นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ มารอติดตามกันในช่อง Monse da Fae กันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ